ดีครับผมวันนี้ผมจะมาบอก trick ใหม่นะครับ ในพวกวัยรุ่นเดิมพันนะครับ FiveM นะครับมา trick นี้นะครับยังไม่มีใครทำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปั๊มยาให้ดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวถ้าสมมติกดใจครบหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหมื่นหัวใจนะครับเดี๋ยวจะมาสอนนะครับทำไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกที แบบไม่ตัดเลย
ภาพผมมันที่กันเว้ยภาพลำ
มันมันจะเป็นภาพไม่ตรงครับ
ที่
เดี๋ยวผมจะมาสอนนะว่าทำไงถ้าครบหนึ่งหมื่นหัวใจครับไปที
อ๋อ
แบบนี้แบบไม่แทงนะครับแบบไม่แทง ประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าครบหนึ่งหมื่นหัวใจเดี๋ยวจะมาสอนนะว่าทำยังไงนะครับผมก็ ฝากกดหัวใจนะครับกดแชร์นะครับก็ใครสนใจ ReShade สวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็น ReShade แจกฟรีนะครับใครอยากได้ ReShade ฟรีนะครับ ดี ซี หน้าโปรไฟล์เลยนะครับผมแล้วก็ใคร อยากได้ ซี เอ็ม ดี เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นอาวุธนะครับผมก็ ดี ซี หน้าโปรไฟล์เหมือนกันเลยนะครับตอนนี้นะครับมี วี สาม แล้วนะครับผมก็แล้วก็ ReShade นะครับ แล้วก็เซิร์ฟโรงเรียนตอนนี้นะครับใกล้กำลังจะเปิดเลยครับ Baby T School นะครับผมจะเด้งขึ้นมาให้นะครับก็สามารถกดรับ whitelist ได้ตอนนี้น่ารักเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ